สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในลาวพัฒนาของเรานะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็สิไปที่ นะครับ ไปที่ตัวเด่นเนาะไปที่ตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นฟันธงนะครับเนาะสำหรับใน งวดนี้นะครับเนาะเราจับตัวเด่นออกมานะครับ ได้เลขไปที่สาม ห้าตัวเลยนะครับสาม สามสี่ห้าหกแปด มาทอกันเลยนะครับสามสี่ห้าหกแปดเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งมาครบนะครับ มาครบสองตัวบนล่างเนาะนะครับ มาครบสองตัวบนล่าง นะครับ มาครบสองตัวบนล่างในจุดนี้นะครับ นี่ก็เดินยาวนะครับ บางเส้นทางการเดินของตัวเลขจักหน่อยนะครับแดดอาจจะซองจักหน่อยนะเดี๋ยวจักหน่อยก็ไกลไปดอก นะครับไม่มีแนวขังเนาะนะครับแดดซองนะครับอันนี้ก็คือมาครบในเลขหกตัวนี้ครับจะมาครบสองตัวนะครับหรือจับเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเนาะจับหรือจับวินก็ได้จับเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับหกตัวนี้นะครับ หกตัวนี้เดินยาวนะครับ เดินยาวมานะครับ แล้วก็จนว่ามาฮอด งวดต่อมานะครับเนาะ ก็เดินต่อเนื่องเดินมาหลายงวดแล้วเด้นะครับ สามสิบงวดแล้วเด้ว่ามันเดินมาหน่อยๆนะสามสิบสามสิบกว่างวดแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะ ชุดนี้นะครับ เลขหกตัวนี่แหละ ก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะครับเนาะ หกตัว นะครับ มานะครับ มาจากงวดงวดล่าสุดนี่นะครับ ล่าสุด ห้ามานะครับ ห้ามาสี่มานะครับมาคนละทีบเลยไปตัวนี้นะครับ แล้วก็มาสามหนึ่ง มาสามหนึ่ง ครับหนึ่งมาบนนะครับงวดล่าสุดนี่ก็มา เก้าหก นะครับ สำหรับในงวดนี้ได้ไปที่ศูนย์สองสามสี่ห้าหก ศูนย์สองสามสี่ห้าหก นะครับตัวนี้ ศูนย์สองสามสี่ห้าหกเนาะนะครับ มาครบนะครับมาครบ ผมได้ไปที่ที่ไหนเนาะศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ บันที่นี่ก็จะมาชนตัวนี้เนาะสามกับสี่ ตัวที่เด่นเนาะสามกับสี่เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนี่ นะครับ เราจะจับเอาตรงนี้นะครับตัวเด่นเนาะตัวเด่นนะครับเอาตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ สี่ตัวนี้ นะครับ สามสี่เก้าศูนย์นะครับสามสี่เก้าศูนย์เนาะตัวนี้ สี่ ในตรงกลางนี้นะครับ ก็ได้มาที่สามสี่เก้าศูนย์ตัวนี้เนาะนะครับ ถ้าเป็นสามสี่เก้าศูนย์นะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับเก้ากับศูนย์ไม่มีมันมีแต่สามกับสี่เนาะ มีแต่สามกับสี่ตรงนี้ สามกับสี่ สามกับสี่ก็จะมาติดตรงนี้นะครับ สามกับสี่ นะครับ ฉะนั้นเด่นสามกับสี่นะครับ นะครับ ถ้าสามกับสี่นะครับเราก็ยังตัดสินบ่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขสองตัวเราต้องการตัวเดียว นะครับต้องการตัวเดียวเราเสียเบิ่งในสูตรนี้นะครับ เราสิมาดูในชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะสามารถที่จะตัดตัวเลขได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นเลขเด่นคือกันนะครับเนาะเด่นคือกันแต่ว่าเรามาจับคู่กัน นะครับแต่ว่าในตอนนี้เขาเศร้าใส่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นมันยังมาทุกงวดอยู่นะครับแต่มันจับคู่กันมันอาจจะบ่มานะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็มาจับคู่กันมาสองเจ็ดจับคู่กันมาห้าแปดจับคู่กันมาสองสามนะครับสองสามสามสองนะครับสองสามสองสองสองห้านะสองห้าจับคู่กันมาสองห้าอันนี้จับคู่กันมาบนล่างนะครับแปดเก้าเจ็ดเก้านะครับจับคู่กันมาเก้าสี่จับคู่กันมา ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะสี่ศูนย์ จับคู่กันมาเก้าแปดแปดเก้าจับคู่กันมาเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็จับคู่กันมาสี่หกนะครับ สองสูตรนี้ นะครับ แล้วก็จับคู่กันมาหกสามนะครับหกสาม แล้วก็จับคู่กันมาห้าแปด ห้ากับแปดนะครับห้าไปล่างแปดไปบนนะครับเนาะแต่ว่าตัวที่ชนก็ชนห้าหกเจ็ดเลยชนห้าหกเจ็ด หมดต่อมานี่ก็ชนเจ็ดแปดเก้านะครับชนเจ็ดแปดเก้าก็มาเก้า นะครับงวดที่ล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับมีเก้านะครับมีเก้ามาแล้วก็ มีสองมานะครับ มันไปคนละทางนะครับสำหรับงวดนี้ตัวนี้นะครับเนาะสามเจ็ดแปดเก้ากับเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ถ้ามันชนนะครับเนาะถ้ามันชนแล้วมันจะมานะครับตัวนี้ถ้ามันชนแล้วมันจะมาอย่างที่มันเคยชนเจ็ดแปดเก้ามาเก้านะครับชนห้าหกเจ็ดก็มาห้านะครับเนาะ งวดนี้ชนเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวเนาะ ตัวนี้ชนเก้านะครับ ชนเก้านะครับ ถ้าชนเก้าตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะนะครับมันจะมีเก้าอยู่ในตรงนี้ก็คือตรงกลางก็มีเก้าอยู่นะครับ ก็ชนเก้ามานะครับตัวนี้ชนเก้ามา ชนเก้านะครับ แล้วก็พระเอกของเรานะครับพระเอกของเราก็คือ ตัวนี้นะครับพระเอกนะสูตรที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสูตรที่หกนี่ก็คือพระเอกนะครับพระเอกก็จะมีเก้าอยู่นะครับ เก้านี่ชนมาจากตัวนี้นะครับ ชนมาจากตัวนี้เก้านะครับ เก้าเนาะถ้าเก้านะครับเนาะถ้าเก้าตัวนี้ เราก็จะจับไปที่ตัวที่มีเก้านะครับเนาะ ตัวที่มีเก้าอยู่ในนี้นะครับมีเลขอยู่สี่คู่นะครับตัวที่มีเก้านะครับก็จะเป็นเก้าสาม สามเก้า เก้าสี่สี่เก้านะครับ มีเก้าอยู่นะครับเนาะนะครับมีสามคู่นี้นะครับ สามคู่นะครับ ในชุดนี้ ก็มีมีสี่คู่นะสี่คู่เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้าเนาะนะครับ ชุดเด่นนะครับ สี่คู่นะครับ สี่คู่ นะแล้วตัวที่นะครับ มาเกือบทุกงวดเลยก็คือแปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะครับตัวที่เด่นอยู่ในพระเอกของเราก็คือจะมีแปดอยู่มีแปด มีแปดนะครับ จะมีแปดอยู่นะถ้าเป็นตัวรองก็จะเป็นแปดนะครับ ตัวรองก็จะเป็นแปด รองแปดนะครับตัวรองแปด แต่ตัวเด่นเป็นเก้านะครับ เพราะว่าเก้าชนมานะครับตัวรองก็แปด นะครับถ้าแปดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแปด เดี๋ยวเสียเบื้องหลักสิบหลักหน่วยครับ ไปดูหลักสิบหลักหน่วยนะครับไปที่หลักสิบ หลักสิบนะครับ นี่คือหลักสิบนะครับ หลักสิบตัวนี้เดินมาในสองร้อยงวดแล้วดิ จะว่าเดิน เก้าสิบเก้านะครับ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยหกแล้วนะครับ วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มาบนล่างนะครับสองสองมาหลักสิบ หกสองมาหลักสิบเก้ามาหลักสิบนะครับบนล่างเนาะ นะครับเก้าสิบล่างสองสิบบนนะครับงวดนี้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ หลักสิบนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดเก้าศูนย์ หลักสิบนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยคือตัวนี้เดินมาเท่ากันกับหลักสิบนะครับลอยกว่างวดด้วยกัน งวดที่ผ่านมาลดนะลดหลักหน่วยลดงวดที่ผ่านมางวดนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วย สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดตัวนะครับตัวนี้เจ็ดตัวจะมีเลขเลขเก้านี้จะมีอยู่ในหลักสิบนะครับ เลขเก้าจะมีในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขเก้าจะมีทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบก็มีเลขเก้าหลักหน่วยก็มีเลขเก้าแต่เลขแปดมีแต่เฉพาะหลักหน่วยเพราะฉะนั้นนะครับหลักหน่วยอยู่ในเลขแปดหลักสิบไม่มีเลขแปดก็จะเป็นสามแปด แล้วก็สี่แปด ครับ สองคู่นะครับสามแปดกับสี่แปดนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วก็เลขสามนะครับเลขสามกับเลขสี่ก็จะมีอยู่ทั้งสองหลักนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ ตัวเก้านี่นะครับเนาะจะมีทั้งหลักสิบหลักหน่วยใน เลขสามนะครับ กับเลขสี่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในหลักสิบหลักหน่วยก็จะมี สามและสี่และเก้า สามและสี่และเก้าก็จะเป็นเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าถ้าจับคู่แล้วเนาะนะครับแต่ศูนย์ไม่มีนะครับมีแต่แปดกับเก้านะครับในชุดนี้ นะครับ ก็จะแปดกับเก้าในชุดนี้นะครับเนาะถ้าชุดเด่นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่นะครับหกคู่เด่นทั้งหมดนี้สิบหกคู่นะครับสิบหกคู่เนาะ ไปที่ตัวเข้าแต้มสีนะครับตัวที่เราแต้มสีตรงนี้นะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่คือคู่เด่นนะครับหกคู่นะครับหกคู่เด่นนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับหกคู่เด่นนะครับถ้าเป็นชุด นะครับ ชุดนี้นะครับ ยี่สิบสองคู่นะครับ ชุดเต็มสามสิบเอ็ดนะครับ นะครับพาให้เพื่อนๆนะครับอย่างไม่ได้ชุดนี้ให้เอาชุดนี้นะครับให้เอาชุดนี้ ทั้งหมดนี้ยี่สิบสองคู่นะครับให้เอายี่สิบสองคู่นี่นะครับตัวที่เราจัดนะครับยี่สิบสองคู่ นะครับยี่สิบสองคู่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นหนักตัวเด่นก็คือหกคู่นี้นะครับ สามแปดสามแปดสี่แปดเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้านี่คือตัวหนักนะครับตัวหนักถ้าเป็นชุดนะครับเราวางชุดนี้ไว้ก่อนนะครับเนาะยี่สิบสองคู่นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปจัดหนักก็คือสามเก้าเก้าสามเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็ สามแปดแล้วก็สี่แปดนะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดจะไว้เพียงสำนีก็ล่ามกันไปเลยนะครับเนาะยี่สิบสองคู่จัดไปตัวที่เป็นตัวเด่นก็จะเป็น แปดในหลักหน่วยเนาะแปดในหลักหน่วยก็จะเป็นสามแปด สี่แปดแล้วก็สามเก้า เก้าสามเก้าสี่สี่เก้านะครับหกคู่เด่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกคู่เด่นเนาะนะครับ นี่ครับจับออกมาแล้วนะครับ นะครับเนาะเอานะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะถ้าเป็นตัวเด่นตัววิ่งนะครับ สองตัวก็ไม่ไหวก็เด่นเก้านะครับวิ่งเก้าเนาะ นะวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับในวันนี้ก็วิ่งเก้านะครับ วิ่งเก้านะครับ นะครับเนาะวิ่งเก้าในวันนี้นะครับเอาขอให้ทุกคนโชคดีนะครับไปที่ชุดนี้ยี่สิบสองคู่เด่นหกคู่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ